สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับเราจะมาลงในเรื่องของน้ำตาห้วงสมุทรระดับต้นไผ่กันครับ ซึ่งมี บี อาร์ ที่แนะนำอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น ครับ ซึ่งมากกว่าระดับนรกถึง ห้าแสน เลยนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราเข้าในส่วนของการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ตอนแรกๆเราก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการหลบ skill นะครับ แต่พอมาเป็นในเรื่องของระดับต้นไผ่ครับ คุณอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของการหลบ skill นิดนึงนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างแรงเลยครับ ถ้าตัวของคุณไม่ได้แน่นมากพอนี่ก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ มาถึงก็เล่นตรงนี้ก่อนเลยครับ เล่น buff ปกติครับ buff ปกติครับผมให้ดีคุณไปยืนข้างๆนะครับ คุณจะไม่โดนในเรื่องของ skill คลื่นน้ำมาข้างหน้านะครับเฟสแรกไม่ค่อยมีอะไรครับ ที่ยากเลยจะเป็นเฟสสามมากกว่าครับผม เฮ้ยน้องปลาทูแรงอะเนี่ย <laughs> แรงกว่าพี่อีก โอเค เฟสแรกผ่านไปครับ ไม่ค่อยมีอะไรครับ แต่เฟสที่สามคือคุณต้องระวังในเรื่องของ skill เลยนะครับ ถ้าให้ดีคุณเล่นเล่นในเรื่องของ หินสี่เหลี่ยมสามก้อนนะครับ ตรงมุมเอานะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเล่นยังไงนะครับ อาจจะมีพลาดกันบ้างนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะครับ ครับ พยายามเข้ามุมครับ เราไปให้ไกลกว่าเพื่อนเลยครับ เพราะว่าเพื่อจะได้มีพื้นที่การเล่นเยอะขึ้นครับ เห็นเห็นฟองนี้ไหมครับ อย่าโดนนะครับ อย่าโดนนะครับ พยายามอย่าโดนนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ อันนี้มุมจะระเบิดก่อนนะครับ รอบนี้ กระโดดครับ หลบครับ อย่าโดนดีสุดครับ เพราะว่ามันลดในเรื่องของ damage ของเราลงครับ อย่าโดนดีสุดนะครับ skill ม่วงนี่น่ารำคาญเหมือนกันนะครับ อันนี้โดนได้ครับ จริงๆไม่เป็นไรอ่ะผมโดนให้โดนเนี่ย ไม่มีอะไรครับ debuff ไปโดนโดนแค่ damage ครับ ถ้าคุณถึกมากพอ โดนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ถึกนะครับ พยายามอย่าโดนดีสุดครับ อันนี้หลบไม่ได้เลยครับ โดนเต็มๆครับ ต้องยอมโดนครับ แล้วปลาทูตายไปแล้วด้วยครับตอนนี้ คิวก่อนละงั้นกูบุตะตายครับ เมื่อกี้โดนขุดเครือไหมครับอ่าหายไปแล้วนะครับหายไปแล้ว ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผมจะเดินตลอดนะเวลาผมเล่น พื้นที่มันว่างเยอะดีครับ โหโดนอีกตัวใหญ่ไปหน่อยครับเมื่อกี้ ดูคลื่นน้ำดีๆนะครับมันจะมีคลื่นน้ำอยู่ถ้ามันจะปล่อยเป็นเส้นตรงนะครับ วันนี้โดนเต็มๆครับหลบไม่ได้ครับ อยากใช้อเวกเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดนไอ้นี่อยู่เบาครับเบา โอเค หลบทันไหมโอเคหลบทันครับ เมื่อกี้คือโยกตัวตามไปด้วยแล้วครับช็อตเมื่อกี้ เวลายังเหลืออีกสามนาทีครับ สองนาทีกว่าสองนาทีกว่าน่าจะทันครับ ดูนะมีซ้ายขวาครับผม เรามีเหมือนกันระวังครับเอาโดนไปทีนึงโอ้โห ติดหนึ่ง stack ครับไม่เป็นไรฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวผมไปตายนะครับ อย่าให้เพื่อนของเราตายเยอะกว่านี้เลยครับไม่งั้น damage ไม่มีครับ มีเหมือนกันนะครับ หลบ ฮิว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  อันนี้หลบครับโอ้โห ทางไม่ดีเลยครับ หลบโอ้โหโดนทีนึงอีกแล้วครับ ไม่สวยเลยครับ ยิงไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเอฟเฟกต์ซามูไรไม่ทำงาน อันนี้โดนขุดเครื่องอยู่ดีนะครับไอ้ม่วงๆอ่ะแปลว่าคุณต้องหลบม่วงๆด้วยนะครับ โอเคมุมมุมมุมรอดมุมรอด อุ้ยหลบไม่ทันครับมือครับผมเมื่อกี้โดนไปสอง stack ครับ โดนไปสามยังโอเคถือว่าโดนสองอยู่ ulti มาพอดีครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นนะครับเมื่อกี้โลกไปหน่อยครับ พยายามหลบให้ได้ครับอันนี้ไม่หลบไม่เป็นไรแต่บอลแดงๆคุณต้องเดินออกมานะครับ ต้อง ulti แล้วครับ อุ๊ย โอ้โห แล้วเต็มเต็มไง โดนไปอีกสิบวิ โอ้โห แต่ทันอยู่ครับ จบเลย ใส่ไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ เอเซรา น้ำตาห้วงสมุทรระดับต้นไผ่ครับ คือคุณต้องพยายามหลบ skill ให้ดีๆครับ ถ้าเกิดคุณติดขุ่นเคืองปั๊บ damage คุณตกครับ การจะจบบอสด่านนี้ยากนิดนึงนะครับผม อ่า น้องปลาทูก็ดูซีรีส์อยู่ครับ <laughs> ก็มี auto บ้าง กดบ้างนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม จริงๆ ถ้าเล่นด้วยกันหมดผ่านง่ายกว่านี้ครับ ผมคิดว่าพลังแนะนำมาควรสักประมาณหนึ่งล้านห้าแสนทุกคน อ่ะ มีโอกาสผ่านไหมมี แต่แค่คุณต้องหลบ skill นิดนึงนะครับ ช่วยกันเล่นนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่อัพคิดแล้ว แต่ว่ามันต้องอัพครับ ผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันเล่นนะครับ มันจะผ่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวอะไรนะครับ รอติดตามชมด้วยครับ ขอตัวไปพักผ่อนกันครับ สวัสดีครับ
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก